ส่วนระบบการต่อสู้โดยรวมก็ยังเป็น Turn Based ปกติค่ะ แต่ก็มีการเน้นการโจมตีด้วยท่า เพราะฉะนั้นนะคะ บี พี เนี่ยจึงเป็นที่สำคัญในการเล่นมากๆ ศัตรูเนี่ยอึดแล้วก็มีระบบแพ้ทางแบบเดียวกับ Octopath Traveler ค่ะ เรียกว่าการรีเมคของ Romancing Saga สอง นะคะ ก็เป็นการนำเกมเดิมเนี่ยระบบเดิม มาเล่าใหม่ให้มีความร่วมสมัยขึ้นค่ะ โดยที่จุดเด่นก็ยังไม่หายไป ระบบของ Romancing Saga สอง เนี่ยมาในเวลาปัจจุบันนะก็ยังดูล้ำๆแล้วก็เล่นสนุกอยู่ค่ะ ถึงจะมีความจุกจิกไปนิด การเล่าด้วยภาพ ทรี ดี แทน ทู ดี ที่มาพร้อมกับคัตซีน มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องราวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง
Already then?
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว Romancing Saga สอง Revenge of the Seven Romancing Saga สอง Revenge of the Seven RPG สองพันยี่สิบสี่ บนเครื่อง Nintendo Switch รีเมคมาทีนึกว่าเกมใหม่ไปเลย รีวิว Romancing Saga สอง Revenge of the Seven
Let us tell you the tale of the Varen Empire and the generations of emperors that led it into prosperity. Discover the story of Romancing Saga two, Revenge of the Seven.
Romancing Saga นะคะ เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ซีรีส์ RPG ของ Square Enix ที่ดีมากๆนะคะ คู่มากับ Final Fantasy แต่ก็นำเสนอระบบและการเล่น แล้วก็การดำเนินเรื่องเนี่ยที่มันซับซ้อนกว่านะคะ ทำให้เกมเนี่ยมันเข้าถึงได้ยากกว่า แล้วก็มีคนเล่นแล้วก็ชอบน้อยกว่า Final Fantasy ที่เป็นเกม RPG แบบมาตรฐานนั่นเอง จุดเด่นของ Romancing Saga นะคะ ก็คือระบบที่ซับซ้อน ในด้านการพัฒนาตัวละครเนี่ยที่ไม่มีเลเวลค่ะ การเพิ่ม skill และท่าโจมตีเนี่ยจะเกิดจากความถนัดที่เราเนี่ยต้องสู้บ่อยๆ แถมไม่รู้นะคะว่าจะเรียน skill ใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ด้วย ตามมาด้วยการดำเนินเรื่องแบบอิสระ คือเขาจะปล่อยฟรีผู้เล่นนะคะ ไปไหนก่อนหลังก็ได้ ทำให้เราจับต้นปลายในการเดินทางเนี่ยลำบากนิดนึงค่ะ แล้วพอรวมกันกับระหว่างระบบที่มันซับซ้อน แล้วก็การดำเนินเรื่องที่ซ่อนเงื่อนเนี่ย มันทำให้เกมนี้เนี่ยยากไปเลยนะคะ แถมภาคสองเนี่ยยังเล่าผ่านประวัติศาสตร์ที่ยาวนานด้วย ทำให้ตัวเอกเนี่ยเปลี่ยนตลอดเวลาหลายต่อหลายรุ่นนะคะ ก็ทำให้งงเข้าไปอีกนั่นเอง จากที่ Romancing Saga สอง ที่วางตลาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บนเครื่อง Super Famicom พอกลับมารีเมคในปีปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ในชื่อ Romancing Saga สอง Revenge of the Seven คืออย่างแรกนะคะที่ Goulud รู้สึกได้เนี่ยคือเหมือนเล่นเกมใหม่อะค่ะ อย่างแรกที่ชอบนะคะก็คือการปรับกราฟิกจาก ทู ดี เป็น ทรี ดี มันก็เลยทำให้เกิดภาพใหม่ๆมากกว่าภาพจำจากเดิมนั่นเอง เนื้อหาของ Original และ Remake นะคะก็ยังคงเหมือนเดิม เล่าถึงวีรชนเจ็ดคนที่ปราบจอมมาร กลายเป็นนิทานท้องถิ่นที่เล่าสืบต่อกันมาในอาณาจักร แต่ไม่มีใครรู้นะคะว่าหลังจากการต่อสู้เนี่ยวีรชนทั้งเจ็ดถูกความมืดเข้ากลืนกินจนกลายเป็นปีศาจที่วนกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้อาณาจักรอีกครั้ง และสงครามปีศาจก็เริ่มต้นอีกครั้ง โดยเล่าผ่านช่วงเวลาที่ยาวนานค่ะ ระบบการเล่นนะคะของ Romancing Saga สอง Revenge of the Seven เนี่ยเขาก็ยังคงยึดตามแบบหลักของ Original นะคะ คือไม่มีเลเวล สกิลและท่าก็จะออกตามความถนัด แล้วก็การใช้อาวุธประเภทนั้นๆนั่นเอง แต่ดีขึ้นกว่าของเดิมนะคะ ตรงที่มันจะมีเกจบอกสถานภาพนะคะ ว่าหลังการต่อสู้เนี่ยเรามีค่าอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง แล้วอีกเท่าไหร่เนี่ยถึงจะเพิ่มค่ะ ส่วนการออกท่านะก็เช่นกัน เราไม่รู้เลยนะคะว่าท่าใหม่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหน นอกจากใช้ท่าที่มีเนี่ยซ้ำๆ ซึ่งซ้ำกี่ทีเนี่ยเขาก็ไม่บอกนะคะ ระบบนี้เนี่ยยังคงอยู่ แต่ก็มีตัวช่วยด้วยสัญลักษณ์หลอดไฟนะคะ บอกว่าถ้าใช้ท่านี้เนี่ยจะเกิดท่าใหม่ แต่เกิดตอนไหนเนี่ยเขาก็ไม่บอกค่ะ บางทีเนี่ยก็อาจจะแค่ครั้งเดียว บางทีก็หลายสิบค่ะ จริงๆนะคะ ระบบการเล่นของ Romancing Saga สอง Revenge of the Seven เนี่ย มันจะมีความซับซ้อนสูงมาก ยังมีเรื่องของ ability พิเศษ แล้วก็การจัดตำแหน่งทีม รวมไปถึงการสืบทอดความสามารถจากรุ่นสู่รุ่น อย่างที่บอกนะคะว่า Romancing Saga สอง Revenge of the Seven เนี่ย เขาจะเล่าเรื่องยาวไปเป็นศตวรรษ ทำให้ตัวละครเอกเนี่ยแก่ตาย แล้วก็เปลี่ยนผู้นำทีม ความสามารถของรุ่นแต่ละรุ่นก็จะตกสู่รุ่นต่อไปนั่นเอง การดำเนินเรื่องนะคะ เนื่องจากเกมเนี่ยเขาปล่อยอิสระให้ผู้เล่นเล่นตามใจตัวเอง โดยมีจุดประสงค์หลักนะคะ ก็คือขยายดินแดน แล้วก็กำจัดอดีตวีรชนทั้งเจ็ด มันก็ทำให้การเล่นเนี่ยมันเป็นแบบปลายเปิดนะคะ ที่ผู้เล่นเนี่ยจะเลือกไปไหนก่อนหลังก็ได้ โดยระบบเกมนะคะจะเริ่มเปิดอิสระในรุ่นที่สามเป็นต้นไป ส่วนนี้นะคะมันก็เลยลำบากนิดนึงนะคะในการหาทางไปต่อว่าเราเนี่ยควรจะไปที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แต่เกมอ่ะเขาก็ยังปราณีนะด้วยการบอกเป้าหมายบอกภารกิจของ quest มาบ้าง ให้เราเนี่ยเดินตามคำสั่งแล้วก็เนื้อหา quest ที่ปรากฏ ส่วนนี้นะคะจะว่าดีก็ดี แต่ในบางกรณีเนี่ยก็ไม่บอกเลยนะคะ ก็ต้องเดินเปิด map เอาเอง
How may I be of service?
และบางกรณีนะคะ การทำ quest เนี่ยเขาก็จะบอกเนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็บอกไม่เคลียร์ค่ะ แล้วก็บาง quest เนี่ยก็ยังมีข้อแม้จำกัดด้วย
Is there anything else?
ซึ่ง เกมเนี่ยไม่บอกอีกนะ มันก็ทำให้บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ค่ะว่าเกมเนี่ยจะเอายังไงกับชีวิตของเรานั่นเอง การสืบต่อรุ่นต่อรุ่น
Is there anything else?
โดยยึดเอาตัวผู้นำราชวงศ์เป็นหลัก ที่ผู้เล่นนะคะ เราเนี่ยจะสามารถเลือกใครก็ได้แต่ละรุ่นเนี่ยมาทำภารกิจ ซึ่งจะเปลี่ยนรุ่นเกิดขึ้นจาก สาม กรณีนะคะ ก็คือการสละราชสมบัติ การทำ quest หลัก แล้วก็การตายหมู่ในการต่อสู้นั่นเอง ระบบการเปลี่ยนราชวงศ์เนี่ยจะว่าดีก็ดี ได้เปลี่ยนทีมไปมาไม่เบื่อ แต่ความจริงแล้วนะคะ ลูกทีมเนี่ยเขาแทบจะถอดแบบออกมาจากลูกทีมรุ่นเดิม และการเปลี่ยนตัวละครเป็นชุดต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะ เกาลัดเนี่ยจะจำตัวละครแทบไม่ได้อะค่ะ แล้วมันก็ทำให้เราน่ะไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันหรือชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษ เพราะว่าแป๊บๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนรุ่นแล้วค่ะ
It's my time to shine.
ส่วนระบบการต่อสู้โดยรวมก็ยังเป็น Turn Based ปกติค่ะ แต่ก็มีการเน้นการโจมตีด้วยท่า เพราะฉะนั้นนะคะ บี พี เนี่ยจึงเป็นที่สำคัญในการเล่นมากๆ ศัตรูเนี่ยอึดแล้วก็มีระบบแพ้ทางแบบเดียวกับ Octopath Traveler ค่ะ เรียกว่าการรีเมคของ Romancing Saga สอง นะคะ ก็เป็นการนำเกมเดิมเนี่ยระบบเดิม มาเล่าใหม่ให้มีความร่วมสมัยขึ้นค่ะ โดยที่จุดเด่นก็ยังไม่หายไป ระบบของ Romancing Saga สอง เนี่ยมาในเวลาปัจจุบันนะก็ยังดูล้ำๆแล้วก็เล่นสนุกอยู่ค่ะ ถึงจะมีความจุกจิกไปนิด การเล่าด้วยภาพ ทรี ดี แทน ทู ดี ที่มาพร้อมกับคัตซีน มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องราวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง Romancing Saga สอง Revenge of the Seven ถือเป็นการรีเมคจนเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นเกมใหม่อีกเกมเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับคนที่เคยเล่น Original นะคะ แนะนำเลย เพราะว่ามันจะย้อนรอยเดิมให้เห็นภาพชัดขึ้น ส่วนคนที่ไม่เคยเล่นนะคะ อยากหา RPG ดีๆ ที่กินเวลาชีวิต แนะนำเกมนี้นะคะ จัดอยู่ในประเภทนั้นนั่นเอง Romancing Saga สอง Revenge of the Seven รีวิวคะแนนโดยเกาลัดค่ะ ความสนุกนะคะให้ สิบ เต็ม สิบ การต่อสู้ดีค่ะ แต่แอบช้าเพราะว่าศัตรูมันอึด การปล่อยอิสระในการเล่นเรื่องราวก็ดี แต่บางทีก็บอกไม่หมด บางช่วงในการเล่นก็มียืนหลอนเอานะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตค่ะ ระบบการเล่นเนี่ยก็ให้ สิบ เต็ม สิบ นะ ตอนแรกถือว่าระบบแบบเนี้ยมันสนุกนะ ซับซ้อน แต่พอเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็จะไปของมันได้ แต่การเปลี่ยนตัวละครไปมาเนี่ย ทั้งที่ความสามารถกับคาแรคเตอร์แทบไม่ต่างจากเดิมเนี่ย มันดูธรรมดาไปค่ะ ความยากให้ เก้า เต็ม สิบ ถือว่าเป็น RPG ที่ยากเอาเรื่องค่ะ แล้วก็การต่อสู้แต่ละทีเนี่ยกินเวลานาน แล้วศัตรูก็อึดและเก่งนะคะ เผลอๆเนี่ยเราอาจจะตายยกตี้ได้ เก่าลัดเล่นในระดับ normal เนี่ยยังเหนื่อยเลยค่ะ การเล่นพลิกแพลงได้ยากนะคะ เพราะอิงกับค่า พี บี เป็นหลัก quest ที่บอกบางทีก็ไม่เคลียร์อ่านแล้วงงนะคะ เราเนี่ยหัวจะปวดค่ะ เนื้อหาให้ เจ็ด เต็ม สิบ จุดเริ่มต้นนะคะ ก็เล่าถึงวีรชนที่ปราบจอมมาร ส่วนนี้นะคะ เกมก็จะค่อยเล่าผ่านความทรงจำของวีรชนที่ต้องหาในเกมเอาเอง ส่วนการดำเนินเนื้อเรื่องนะคะ โดยหลักเนี่ยก็จะขยายดินแดน ช่วยชาวบ้านจากปีศาจ การเล่าจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อย้อนกลับไปในตำนานวีรชน มันก็ยาวนานจนไม่เกิด Impact สักรุ่นเลยค่ะ ความคุ้มค่าเนี่ยให้ เก้า เต็ม สิบ ค่ะ เล่นยาว รีเมคมาดูดี สดใหม่ แต่ก็ยังให้ความรู้สึกเดิมๆ โดยรวมนะคะให้ เก้า คะแนน ความจริงก็อยากให้ สิบ นะ แต่หัก หนึ่ง คะแนน เพราะว่าเรื่องมันอาจจะงงแล้วก็เข้าใจยาก แล้วมันก็ไม่มีจุด Impact ค่ะ แต่ระบบเล่นเนี่ยสนุก สำหรับคนชอบ RPG Turn Based นะคะ แล้วก็อยากเล่นอะไรยาวๆ เกมนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกชั้นดี มีกิจกรรมให้ทำเยอะ แต่ถ้าต้องการอะไรที่กระชับฉับไว หรือความเข้าใจที่ไม่ต้องเยอะ แนะนำให้เล่นเกมอื่นค่ะ เพราะเกมนี้นะคะ ยิ่งเล่นยิ่งรัก แล้วก็เล่นได้ยาวจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Goulud ก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ